ไม่ต้องนอนเฝ้า จะนอนเฝ้าทำไม ไม่ไปไหนหรอก วันนี้วันหยุดนะครับ ดูงอนงอนงอน กลัวป๊าหนี <laughs> บนบน ไม่ได้หนี วันนี้อยู่ด้วยเนี่ย ไม่ได้ไปไหนเลย
เฮ้ยบ่เสียดักเดี๋ยวกลับไปเดี๋ยวกลับไป ขี้ตั๋วตลอด ขี้ตั๋วบักหลาตลอดเลยเด้ป้าป๋า เฮ้ยเลี้ยหำก่อน เดี๋ยวกลับไป ตั้งเลยไม่ตั้งเลย
ไม่ต้องบน ไม่ต้องบนโอ้ย
ขี้ข้านนี่เฮ้ย อืม
ทำไม กลัวหนีเหรอ ไม่หนีไปไหนหรอกวันเนี้ย
บ่เสียบ่เสียเดี๋ยวกลับไป ป้าป๋าขี้ตั๋วบักหลาตลอดเลยเด้ บอกว่าบ่ไปบ่ไปเดี๋ยวกลับไปคือเก่า
นะพี่ๆ คือย่านเขาหนีแห้งไหล บอกว่าไม่หนี ไม่ต้องมาเฝ้าติดขนาดนี้ก็ได้
บ่เสียดอกเดี๋ยวก็หนี แล้วก็หนีบักหลาเด้
มื้อนี้วันหยุดป่ะป๊านะพี่ๆ ไม่ได้ไปไหน แต่ดูไอ้ตอก บักตอกมันย่านหนีหลายมันนอนเฝ้าเลย
บ่เสียดอกเดี๋ยวก็หนีบักหลา
ก็ป๊าไม่หนีได้วันเนี้ย เธอจะไปธุระเฉยๆนานเห็น
บ่บักหลาว่าแล้วอะ ฟอร์มจัดเลยพ่อป๋า
เดี๋ยวป๊าป๊าไม่หนีหรอก ไม่ต้องมาเฝ้าขนาดนี้ก็ได้ โอ้โห เป็นเงาตามโตเลยเฮ้ย
บ่เสียดอก ว่าว่านะเดี๋ยวก็หนีเดี๋ยวก็หนีบักหลา
เดี๋ยวนอนนิ่งเลย นอนเฝ้าเลย
เฮ้ยบักหลาว่านะหนี
วันนี้ไม่ไปไหน วันนี้วันหยุดครับ วันนี้วันหยุด
บ่เสียบ่เสีย
ครับครับ ไม่หนีครับ วันนี้ไม่ไปไหน อยู่ด้วย เออ อยู่ด้วย ใช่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 
เฮ้ยมาขี้ตั๋วแห้งไร ขี้ตั๋วเด้อ อืมขี้ตั๋วบักหลาตลอด ประจำป้าป๋า เฮ้ยดมดมดม ดมไว้ก่อน โอ้ยไปไหนได้แหละ อืมแทะเลยแทะนี่ละแทะขอบตู้ป้าป๋า
อ้าว ตอกไม่ไปไหนนะ ลุกแล้วพอตอก ตอก ตอกลุกแล้ว ไม่ไปไหนจริงๆ ไม่ต้องเฝ้าขนาดนี้ก็ได้ ไป
บ่เชื่อดอกเดี๋ยวกันหนีบักหลาเด้ โอ้ยส่องกระจกรอบ่วะ โอ้ยรอบ่น้อ รอบ่วะ
เป็นไรครับ ไม่หนีหรอกครับ
อี พีนี้บักหลาฝากไว้ส่ำนี้นะครับพี่ๆบักหลาเฝ้าป๊าป๋ากันนะครับบ๊ายบาย บ๊ายบายครับบ๊ายบาย